อืม ไหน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  มาสักไอ้นี่เลย กับตีหนึ่งแล้วมั้งโอ้โห ไปกลับไปอย่างที่ทำงาน เรียกได้ว่าร่างกายอ่อนล้าเลยทีเดียว แชร์ไว้ แชร์แชร์ทิ้งไว้ก่อน เอ่อ ไหนว่า หาหาเลยหาเลย กด ข้อมูลส่วนตัวใน X แล้วก็คัดลอกลิงก์ไป หลังจากนั้นก็ โอ้ยโอ้ย คัดลอกข้อมูล อยู่ไหนวะข้อมูล เอาไว้ ข้อมูลก็ ไอ้ตรงนี้คัดลอกก็คัดลอกเป็นโบนัสไอเทมฟรีก่อน เอ่อ โอเครับโฆษณาไปก่อน
เปิดแบรนด์เปิดสวิตช์แคโนซีนและ
เราก็นั่งกด
บี สิบสอง เชื่อมต่อการทำงาน
หาแชร์
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดสวิตช์เปิดแบรนด์
เออ โอ้โหนี่โฆษณาเนี่ย ไป รับของดิเออ ปิดปิด ไว้ก่อนก็ได้ ว่า ข้อมูลส่วนตัวใน X ก่อน คัดลอก คอนเทนต์ YouTube ตัด มีเวลาเล่นเล่น ไหนดูดิ อ๋อต้องแก้ League of Legends ออก one punch man strongest มันต้องแท็กสินะ วันพ
น เอาเป็นว่าเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกัน N C H เอ่อ โอเค แมนต่อใช่ไหม แมน the strongest เอาว่า One Punch Man เฉยๆก็ได้ One Punch Man ที เอช ก็ได้มั้ง โอเค เอาแค่นี้แล้วก็กด กดไปชีวิต มา มาในเนื้อเรื่องของต่อดีกว่า ได้เวลาไล่สุ่มแล้ว ที่จริงอยากได้หน้ากากหวานแหละ ว่าของยังไม่พอ ตัวธรรมดาหนึ่งร้อยตัว ไปหลังจากที่ดองไว้
俺の街に落ちてんじゃねえ。
มันก็ มันก็มาเปิดแหละเขาจะไม่เปิดมันไม่ผ่านไอ้ เว็บของเกมอ่ะ ไม่รู้ว่าสุ่มกันเลยตัวแรก ได้อะไรบ้าง โอ้โหฟ้าฟ้าม่วง มันมีทองเว้ย โอ้ตัวใหม่เยอะอยู่ไป เป็นไงไอดีใหม่ดิไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เรื่อยๆก่อน ไปสิบตัว สิบตัวแหละไม่ได้เห็นตัวสิบตัว โอ้โหนิวนิวนิวขึ้นกระดาน เฮ้ย อะไรอ่ะนี่ ฉันขำไม่ออกหรอกนะใครเอ่ย อ๋อสมัยแมนไม่ขำไม่ออกอ่ะชื่อก็สมัยแมนนี่หว่า ไป ไปกดไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ได้สีทองมา ง้างมันแล้วง้างกดไป อีกหนึ่งตัว โอ้ยฟ้าล้วน โอ้ยเราจะกล้ากดไอ้สีแดงไว้เนี่ยแต่ว่า หน้ากากฝาดไม่น่ามาแล้วมั้ง อ่ะหนึ่งตัว
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ง้างแล้วง้างไป เออมันจะไม่มีสี เหลืองมั้งอ๋อ สีม่วงว่ะ เราไม่ได้ค่อยตื่นเต้นแบบนี้ไหนก็จะนะ ขอแค่เราเป็นพี่น้องร่วมมือกันก็จะสามารถ พิชิตทุก สิ่งกลายเป็นราชาได้ ตัวอะไรวะ อ๋อ โอเคเกาอ๋อไอพี่น้องมนุษย์ยักษ์ตอนต้นเรื่องเนี่ย ไป อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่อ่ะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
โอ้ยมันต้องทองแล้วมั้ง มีไม่สีทองอ่ะโอ้โห เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบตัวอะไรวะสีม่วงอันเดียว ไอ้จ้าเมื่อก่อนนี้โกลเด้นบอลเมื่อก่อนก็ เล่นอยู่ นึกถึงเลย ไป ต่อระยำต่อ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ไปต่อ การลองสวนมาเล่นที่มันช่างดีจริงๆเลยโอ้ยสีโอ้ยสีม่วงอันเดียว ปริศนามา หากไม่ยอมถูกฆ่าแล้วแล้วก็ เชื่อฟังซะดีๆตัวอะไรวะ โอ้ยคุณสงสารทะเลลึกไอ้ยาได้บัฟด้วย เออลืมนึกไปว่าเวลามันมีคอมโบมันจะได้บัฟด้วยนี่ ไปห้ารอบโอ้เหลือง
俺の街に落ちてんじゃねえ。
หาเขาทองดิเฮ้ยมีทองมาบ้างดิ มีเป็นร้อยไม่ให้ทองสักอันเลยก็ม่วง มาละอะไร การวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งไหนบ้าง ที่ไม่เคยเสี่ยงอันตราย อะไรวะอ๋อ ดรจีนัสโอเคได้เลือด ได้เลือด คอมโบเยอะ ไปไอซี โอ้คือตัวแดงไม่กล้าเปิดเลยทีนี้
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เสียงจะหน้ากากแดงอะ ไป เอาแล้วโอ้สีม่วง จะมากิกะ ไอ้ยา คิงของไซบอกเพิ่มแต่เลือด รู้สึกว่าได้คิงของไซเพิ่มแต่เลือดไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ขออัดก่อน ไป สีทองโอ้ เรทยากเหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความยินดี นักมายากลเหรออันนี้ไม่เคยจับมา เอาไป กดต่อเรื่อยๆแหละ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
สีทองมั่งดิเฮ้ย โอ้ยมีแต่สีม่วง อ๋อเจนอสเจนอส มาแล้ว
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เอาตัวซับมันไม่นี่นี่หว่า เศร้าเลย ทองไหมสีทองโอ้ม่วง มาเริ่มซ้ำเริ่มซ้ำเริ่มซ้ำตามมายากล โอเค นี่ก็หน้ากากหวาน ไอ้เหี้ยมันจะมีมาให้ไหมเนี่ย โอ้ย อยากได้แต่ว่ามีแค่ตัวเดียว ไปจำกัดเวลานี่คืออะไรแบบประกายแสง หมดไหมเนี่ย ต้องดู ค่อยกดดูก่อนเดี๋ยวทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวเสร็จ คืออะไรเนี่ย อ๋อ เอาอันไหนดีวะ อ๋อถ้าอยากได้หน้ากากหวานก็ต้องอันนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน สี่เปอร์เซ็นต์ นึกอยากได้หน้ากากหวานหมดอ่ะเอาก่อนแล้วกัน ไป ตัวแรก ตัวแดง
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ที่สะสมมา แดงหรือว่าสีส้มหน่อยหน้ากากหวานมาหน่อย โอ้ยม่วงสอง ตัวใหม่ ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้น ตัวอะไรเนี่ย โอ้หน้ากากหวานจริงแต่ไม่ใช่ที่อยากได้ ตัวม่วงอีกตัวซ้ำไหมเนี่ยอ๋อตัวม่วงอีกตัวไม่ซ้ำ อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ เอ อ๋อสเน็กสเน็กสเน็กชัวร์เลยชื่อนี้จำได้แม่นเลย ใช่เลยเอาไป มันต้องมาบ้างแต่ว่าหน้ากากหวาน
俺の街に落ちてんじゃねえ。
สีทองหน้ากากหวานอะเห็นไหมสีทองไหมโอ้ดอกมันก็ยากด้วย ไอ้ยา ทำไมแงไปต่อ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ดองของแล้วปรากฏที่มันช่างดีจริงๆโอ้ยแต่ไม่มีแดงเอาตัวใหม่ เอ่อพวกที่อยากจะเป็นอะไรเดี๋ยว พวกที่อยากจะมีรูโหว่บนตัว ใครกล้าเข้ามาเลย ใครวะ อ๋อสติงเกอร์ ไอ้ยาโอ้จะได้ไหมเนี่ยหน้ากากหวาน
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ดีนะไม่มาเล่นตู้นี้ ไปเล่นตู้นู้นกูว่า ไม่น่าออก โอ้ย ไม่มีเลยออ ไม่มีเลย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เหงาแน่ทีนี้ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้ากากหวานเปล่าหน้ากากหวานเอเดนอา ชื่ออะไรอ่ะ พระเจ้ามนุษย์จงสโอ้ จงสำนึกซะโอ้ยปีศาจอะไรอย่างงี้ ไอ้เหี้ย ไม่อยากได้มึงกูมีมึงแล้ว ไม่ชอบเลย อ่ะให้ ให้ก็ได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเกมปิด โอ้ยมากูใส่
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ตัวนู้น เจอเด็ก จะบ้าตาย สีทองโอ้ม่วง เอาตัวไม่ซ้ำ ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ ราชาน่านฟ้าเพิ่มเลือด อ่ะ ไปต่อ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
หัวใจแบบสลายไอ้เหี้ย หน้ากากฝั่ง เอส เอส อาร์ ไม่ได้ โอ้ย ปล่อยให้กูเล่นบ้างเถอะ โอ้ม่วงมันเป็นตับตับ ไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
โอ้ยมาไหมโอ้ย เหลืออีกสี่รอบ โอ้ เหงาอะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ไอ้เหี้ย นี่มัน เค็มไปหรือเปล่าเฮ้ยเกม What เกมเค็มกับกูหรือเปล่าเนี่ย สีเหลืองอะสีเหลืองไม่เอา กูไม่อยากได้สีม่วงกูอยากได้สีทองอะทองทองเหลืองๆอะ เฮ้ยมันเค็มกับกูละ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
นี่มึงเห็นกูเค็มกับมึงมึงเลยเค็มกับกูใช่ไหมเนี่ย โอ้ อสีทองเออ หน้ากากหวานมาหน้ากากหวานมา หน้ากากหวาน เอส เอส อาร์ ถามว่า ฉันไม่ได้เป็นคนใจอ่อนขนาดนั้น ใครวะ เออนี่แหละ ใครที่อยากได้ เออ ที่เหลือไปเปิดนู่นละ เปิดเจอตัวอื่น เปิดเจอ เอส อาร์ ตัวอื่น โอ้โหแม่งเลย น่าจะได้ยากเว้ยแต่ ไหนๆก็เหลือละไป กูบรรลุเป้าหมายแล้ว กูได้หน้ากากหวานแล้วกูบรรลุแล้ว
俺の街に落ちてんじゃねえ。
บรรลุแล้ว เดี๋ยวขอเล่นสักสองรอบ ไป โอ้ยมาอีกแล้วสีเหลืองเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ สมแล้วที่ให้ห้าดาว ตัวใหม่ ที่ฉันกำลังทดลองความสามารถ การต่อสู้แบบ เอ ไอ ตัวอะไรวะ อืม เอาวะ โอเคไปผิดหลังไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
แต่แสดงว่าวันนี้น่าจะแจก เอส เอส อาร์ เยอะอยู่เนี่ย โอ้ยเข็มละเริ่มละ ได้อะไรมาอ๋อ ไอ แก๊งนักดาบตรงนู้นเดี๋ยว มันซื้อได้อีกไหมวะเออกิจกรรมป่ะกิจกรรม อ่ะไอ้ ของฟรี ไม่ใช่เอ่อ market market เอ่อเดี๋ยววะ มีมีไหมเอออีกใบหนึ่ง เออนี่แหละไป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  เอาละ เดซินีโด ความหวังกับตัวแดงรับ อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ นี่ความหวัง เดซินีโด ตัวแดงสิบอันไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ไปเลยไม่หนีแล้ว สีทองสีทอง คุย คุยลูกคุย ตัว นี้นี้ อ่า ขอมันดูเดทได้ไหมรางวัลได้ได้ อ๋อมีรางวัล ยากอะไร มันอยู่ในแค่นี้ เอ้ย ไปสิวะ ตัวม่วงอีกอันไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เอ้ย ทองอ่ะสีทองอ่ะผมจะเอาสีทอง โอ้ย สีม่วงเต็มเลยอะไรปริศนา ก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้น ต้องกำจัดภัยพิบัติให้สิ้น ตัวอ๋อซอฟไลวูด โอเคโอเคตัวไม่ซ้ำมันยังบอกสแต็กได้อยู่ ฉันในวันนี้ ต้องต่อช่างแม่ง โอ้ครับตื่นร่างมนุษย์อะ โอ้ยตัวใหม่มาเพิ่ม แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปอะไรปีศาจไหมเนี่ยด้าน ไอ้เหี้ย หนวดงามหนวดงามหนวดงาม คอมโบเยอะอยู่ ในที่ต้องต่อตรงนี้ ไปไทยเนี่ยไทยเนี่ย เอาละตัวละคร นี่แหละเหนือสิ่งอื่นใด มันมีคอหรือเปล่าหน้ากากหวานร้อน กดเลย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  มันช่างหอมหวานจริงๆไป หน้ากากหวานตัวนี้ถ้ามีคอดีมากเลย เพราะเพราะเราไม่มีคอในทีมตอนเนี้ย เอ่อจัดทีม ไปกันเลยลูกพี่ลูกพี่ไป มีคอไหม คอคอ ใส่ยังไงวะ เปิดใช้งานแล้ว อ๋อต้องมีไอเทมหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปถามผู้รู้ ถ้าใส่อย่างนี้อ๋อ ไม่มีอ่ะโอเคไป นี่มาแล้ว อ๋อต้องเพิ่มความเร็วให้แม่งก่อน ลูกพี่ กดดูตัวละครยังไง ขอดูชื่อ skill ได้ไหม skill ลูกพี่โคตรเท่เลยเดี๋ยว อืม ต้านทานตัวซับ damage เพื่อนร่วมทีม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้แค่ไฟตัวกันทั้งหมดนี่แหละ ก็ เอ่อ การ์ด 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 ไม่มีที่ใส่การ์ด มันเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวสิ แน่นอนว่า เอาเงื่อนไขก่อน โจมตีลอง ต้องใช้ความเร็วแหละ โอเค อ้าว โจมตีแล้วก็ความเร็วก่อน เออใส่แล้วใส่แล้ว อืม ใส่ ต้องเพิ่มความเร็วให้เพื่อนอ่ะ แล้วก็ไม่มีความเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความเร็วก็แค่โจมตีพอ ค่อยๆหาไป โอเค ใส่ใส่แค่นี้ไปก่อนหยาบๆทีนี้ขอดูจัดทีม damage อยู่ที่ไหน สวยงามไปลูกพี่ เราจะต้องไปลองไอ้ด่านเจนอสที่เราไม่ผ่านไอ้ไม่ใช่ ด็อกเตอร์จีนัสด็อกเตอร์จีนัสไป มันนี่ไม่ผ่านรอบนี้แหละ มันจะต้อง ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป สุดเลย หาเลย หาเลย อ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตไม่พอใช้ ฉันไม่มีช็อกโกแลตฟรีเหลือไหมเนี่ย โอ้กระป๋อง ไม่มีก็ไม่เป็นไรมั้งแต่ขอดูจุดหมาย ไม่ ไซตามะ ไม่มี เนี่ยเอาเป็นว่า ไปลองก่อนไปลองของกับคนในคิวก่อน สักคนเลยนะ ไป ขอลองจับจับคนในคิวสักคนเลย แน่นอนเราเลือกคนเก่งกว่าเปล่ากูเลือกคนอ่อนกว่าอยู่แล้ว อ่า ไปไปไป ลองดิ เทสระบบเทสระบบก่อนกูนอนเนี่ย
今日は歌手として深刻な宣言に。
ไอ้เหี้ย ต้อง
焼却。
เอาใหม่เลย
今日は歌手として
นี่มี skill นี้แหละ
真
นี่เป็นแม็กโอเคผ่านผ่านผ่าน ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ
今日は歌手として
ถ้าใส่ถ้าใส่ต้องมีโล่ด้วยน่ะ เจ็บแมวมาก อยู่อย่างเดียวไม่มีโล่ โอเคโอเค ขอไปดู skill ถ้าปลดล็อกสองดาวจะดีไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมันรู้สึก บรรลุเลย ความหลัง ที่ไม่เคยมี สองดาวได้วะ อ่าพอเริ่มต้นต่อสู้จะป้อนสถานะทั้งหมดจะจุดสัตว์ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกอีก เหี้ย ดาวเดียวเดียว เอาล่ะ เจอกันเลยของดี เอาละลงไลฟ์ดีกว่า ได้ของมาเล่นแล้วเจอกันไปละนอน